ตอนนี้นะครับหัวรถจาก จี เอ General Electric นะครับ สี่ห้าสี่สาม วิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศใต้อยู่นะครับ รอให้พ้นประแจทางด้านทิศใต้นะครับและเดี๋ยวจะวิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศเหนือนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับหัวรถจาก จี อี เอ General Electric สี่ห้าสี่สาม นะครับวิ่งไปให้พ้นประแจ ทางด้านทิศใต้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศใต้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ วิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศเหนือนะครับเพื่อมาต่อขอบพ่วงเข้าด้วยกันกับ บนทป หนึ่งศูนย์เจ็ดสามรถนั่งและนอนปรับอากาศชั้นที่สองแดวูรุ่นอ้วนนะครับ ทางด้านตอนหน้านะฮะชั้นที่สิบห้านะครับ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนป้ายนะครับเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเป็นขบวนรถเร็ว หนึ่งเจ็ดสองซึ่งขณะนี้ครับ โอ้โหเวลาเดียวกันนะฮะขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ดนะครับต้นทางจากสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกเข้าสู่สุไหงโกลกพอดีเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอด อะดี อะดี ไม่แน่ใจหัวรถจากอะไรนะฮะ หรือว่าจะเป็น คิว เอส วาย ไม่ใช่หรอก หรือ คิว เอส วาย ไม่แน่ใจนะฮะ ต่อตู้เสร็จแอดขอไปชาร์จโทรศัพท์นะฮะ เพราะตอนนี้แบตแอดจะหมดแล้วนะครับ ปั้งต่อขอพ่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับคือนำริ้วนะฮะเดี๋ยวแอดขอไป ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือนำริ้วนะฮะ ถอยกลับเข้ามาชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในขณะนี้ครับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณนะฮะ ขบวนที่สามสิบเจ็ดนะครับต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสุไหงโกลกเข้าสู่สุไหงโกลกครับ เดี๋ยวเราไปรอดูขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเอ้ยสามเจ็ดเข้ากันครับไปครับ